She wanna ride with me. Cause you know I get down, baby. She wanna ride with me. She wanna ride with me. She wanna ride with me. Cause you know I get down, baby. You know how I ride hitting corners. The O Gs in the hood try to warn us to watch out for these suckers when your wrist stay icy. On the dance floor, all the ladies like me. Make them fall in love and kiss the swag. Just to have my babies in a Fendi bag. No refunds, you can keep the tag.
แดดขนาดนี้รูดเลยสหายแจกสหายหน่อย ประธานมาแล้วอ่ะสหายนะคนละใบชนหน่อยชนหน่อยเราไม่ชนเหล้าไม่ชนยาไม่ชนบ้องแต่ชนใบไป ว้าว
Welcome to San Andreas, I'm C J from Grove Street, land of the heinous gangbangers in cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. Four deep in the
อ่อนกูไปเอาจักรยานมา พลังใบสหายเดี๋ยวเดินไปหาเตรียมรถไว้เลย
Wanna ride with me.
เหงื่อมันเป็นเม็ดแบบนี้จำ ไว้เลยว่าแม่งยัน
She wanna ride with me. She wanna ride with me.
วันนี้เราเดี๋ยววันนี้พี่บีมไปทำอะไรครับ
วันนี้ต้องบอกว่าหนึ่งวันยันกับบีมพลังใบบีมจะขอพาทุกคนไปดูหนึ่งวันกับเรานะวันนี้จะไปทำดีเจที่คลื่นฮิตเก้าห้าห้าที่อาคารมารีนนท์ทาวเวอร์ช่องสามพระรามสี่
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวมีวันไหนจะพาไปช่องเจ็ดพาไป ช่องทรูพาไปช่องอมรินทร์ทีวีดีไหม
Riding low in the Tokyo streets, moving fast, going past sixty, switching gears, now we in six speed. Little
วันนี้มารบกวนฮาร์เลย์หน่อยมึงคิดว่านี่ฮาร์เลย์ป่ะล่ะทรงนี่พี่พี่คิดว่าแบบแนว
เดี๋ยวนะ นี่ฮาร์เลย์จริงๆเหรอ
เออมันคือฮาร์เลย์คือฮาร์เลย์เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วคือรถช่วยคนขับสมัยก่อนทำไมฮาร์เลย์แม่งถึงเรียกว่าม้าเหล็กอันนี้พูดคร่าวๆนะอันนี้ยังไม่ได้แบบทำงานด้วยกันนะอันนี้แค่พามาเที่ยวเกริ่นๆฮาร์เลย์เนี่ยหรือเรียกว่าม้าเหล็กของอเมริกันนะแต่ก่อนคือมันเหล็กทั้งตัวเสื้อเป็นเสื้อเหล็ก shovel head iron head pan head คือเครื่องแบบโบราณอะราคาเป็นล้านในเป้อารักษ์มีคันนึงเดี๋ยวไว้ไปเจาะบ้านเป้
ไปขโมยพี่เป้ขับ
ขโมยแน่ไอ้แจ็คแฟนฉันเนี่ยมันรายการอะไรนะแจ็คขอของดารา
ใช่ใช่
ของกูของกู test รถดารากับมอไซค์ดาราทุกคน มึงเก็บสะสมอะไรไว้มึงเตรียมตัวให้ดีนะกูจะไปซัดของมึง เนี่ยฮาร์เลย์คือล้อโตนี่เข้าใจปะแต่นี่เขามีความ radial เข้ามาแล้วอันนี้ดูจะเป็น racing sport แต่ก่อนที่ผมทำ custom เนี่ยจะใช้ยาง Metzeler นะสองแปดศูนย์ สามหกศูนย์อะไรเงี้ยเราเป็นสาย custom แต่พอได้มาขับรถเดิมอ่ะของฮาร์เลย์สัตออกอ่ะเสียงไม่หนวกหูต้องพูดเนี้ยหรือกูแก่ขึ้นไม่รู้เสียงไม่หนวกหู Power Band torque ออกตัวดี แล้วรถไม่นิ่งไม่ส่ายไม่ท้ายเดินหน้าแบบ คือด้วยน้ำหนักรถ alignment แล้วก็ balance เนี่ยฮาร์เลย์ขึ้นมายืนปล่อยมือได้เลยเข้าใจว่าคุณดูทรงคุณแบบขี่ยากทรงนี้แม่ง
อืม
คือมันง่าย
จบ
หลายคนเห็นคลิปผมบอกว่าเฮียขี่ฮาร์เลย์มันฟีโน่เลย เพราะรถยุคใหม่แม่งเบามันช่วยเรา หมายความว่า
อืม
รถมันหนักนี่แหละ
ช่วยผู้ขับขี่
แต่ด้วยเทคโนโลยีมันอะทำให้มันเบาและขี่ง่ายเนี้ยมันใหญ่มากเข้าใจว่าแบบถ้าเป็นซีรีส์ Sons of Anarchy นี่แม่งฮาร์เลย์หมดเลยอะ
อืม
แล้วคุณจะได้เห็นแบรนด์คือผมศึกษาขนาดว่าผมไปอเมริกาฮะผมทำรถ custom อยู่ระดับหนึ่ง ผมไปอเมริกา ยี่สิบ วันเนี่ย ผมไม่เคยไปเที่ยวช้อปปิ้งเลยนะ ผมไปซื้อหนังสือร้านหนังสือแผงหนังสือพวก V-Rod เอ่อ Two Wheel พวกเอ่อ Custom พวกอะไรเงี้ยเป็นไบเบิลแล้วผมนั่งดูทุกหน้าดูทุกยี่ห้อ อยากสั่งอะไรดูทาง eBay ก็เลยโดนภาษีบานเลย อย่าทำ <laughs> เวลาคือลองมาให้หมดแล้วไง เจ็บตัวมาหมดแล้ว ไม่งั้นป่านนี้รวยไปแล้ว นี่คือแบบไอสัตว์ขาดทุนเละไปหมดอ่ะ ก็เลยรถใหม่ๆเราเลยคิดอย่างงี้กูไม่อยากซื้อแล้วอะ กูลองหมดเลยความลำบากอะพออายุรถยุคใหม่ๆหน้าตาแม่งล้ำๆขี่ง่าย
อืม
ไปลองรถ แปดสิบ ก่อน เก้าสิบ ถ้าคุณขี่ แปดสิบ เก้าสิบ โดยไม่มีระบบไฟเข้ามาไม่มีระบบห้ามล้อ ไม่มี traction control มาช่วยเนี่ย ถ้ามึงขี่ได้ขี่ทุกอย่างในโลกได้
fourteen or three fifty Z.
แค่นี้
Any J D M is really what I need. Honest with the race when the light turn green. Nikes on my feet and they always looking clean. One bad bitch, but she's a
ได้นะที่มัวแต่อ้อยเฮียจะไปทำดีเจไม่เหรอข้าวยังไม่แดกเลย ไปพวกมึงก็ชิวเนาะ ต้องบอกนะ เมื่อกี้เราก็ได้เห็นแล้วว่า อี พี ต่อๆไปเราอาจจะต้องแบบไปสิงสถิตแบบว่าพวกช็อปมอเตอร์ไซค์ไปออนเซ็นหรือใช้ชีวิตให้รู้หน่อยว่า คนญี่ปุ่นที่อยู่เมืองไทยมันทำอะไรกันบ้างนะแถบๆสุขุมวิทอ่ะแต่จะเป็น อี พี ต่อๆไปแต่วันนี้หนึ่งวันยันกับบีมพลังใบนะแดดยังกลัวกูเลย กูไปที่ไหนมรสุมมาตลอดเลย จนคนเรือบอกพี่ออกมาพัทยาในช่วงนี้ผมออกผมอยากผมอยากได้หมึก ไอ้เหี้ยกูเลยยังไม่ไป เดี๋ยว อี พี หน้าๆต่อๆไปผมสัญญาสมัยสารจะต้องรู้จักนะ Hi ไอสัตว์เดินเข้าเฟรมกูเฉย มีใครจ้างเอ็กต้าวะ มึงจ้างเอ็กต้าฝรั่งเหรอ ต้องบอกว่าวันนี้หนึ่งวันยันกับบีมพลังใบนี่จะพาไปดูอาชีพดีเจ อาชีพดีเจนะ ต้องบอกว่าเนี่ยวันนี้ผมเลยแต่งตัวงี้มา inspiration ผม อยู่กับเฮียเพชรจ้ากันหน่อยดีกว่าเนี่ยมาแล้วกดเสียงแตงแตวแตวฮีฮีแต่แต่คุยฮีฮี <laughs> ปั่นเฮีย ต้องบอกว่าเป็นเฮียที่ผมเคารพนะเฮียเพชรเนี่ยนี่เขาซูมเฮียจะเป็นอย่างนี้ อารมณ์ pimp pimp เนี่ย แปลเป็นไทยมันจะเรียกว่าแมงดา ซึ่งมันไม่ใช่นะ pimp เนี่ยคือแต่งตัวแนวแบบ เอ่อ millionaire บวกกับความเป็นเพลย์บอยอ่ะเข้าใจว่า แบบ Playboy plus impressive คือแต่งตัว โอ อา เวอร์ดู luxury แพงอย่างเงี้ย มันเขาเรียกว่าแบบแนว pimp เข้าใจป่ะ แต่อย่างผมแต่งโดยปกติเขาเรียกว่าทรง จี ที เอ ไอสัตว์ทรงเด็กเดินใบรู้จักป่ะตรวจมาม่วงยันขี้ <laughs> ไม่มี ไม่มี เราสายเขียวธรรมชาติ จัดไป ต้องบอกวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวดีเจนะ
เฮ้ย
กับคลื่น เก้าสิบห้าจุดห้า สมัยก่อนน่ะเคยเรียกว่า Virgin Hits นะเราคือเคยเป็นเครือของ Virgin Radio ที่ออสเตรเลียว่า Hits เนี่ยมันสร้างชื่อมานานนะ ถ้าย้อนไปดีเจยุคแรกๆ เดี๋ยวไปพูดตรงนั้นเนี่ยนะ แต่พูดตรงก่อนว่าตั้งแต่มีทั้งดีเจบอยดีเจดาด้าอย่างเงี้ย
นะพูดนะ อ่าครับพี่
ยุคแรกๆนะ แล้วก็เอ่อที่ไปดีแล้วอ่ะดีเจเคนโดก็ไปเป็นนักข่าวแล้ว และอีกมากมายอ่ะเดี๋ยวเราไปโม้กันตรงนั้น
อืม
SwissForce แบรนด์นี้เนี่ยที่ผม พี อาร์ มาหลายรอบเพราะอะไรมันใช้งานได้จริง เห็นไหม
เอาเยี่ยวเหรอ
นี่สรุปว่าแดดแคระนิ่งปกติ ผมแต่งตัวอย่างนี้ไปทำงาน เพราะวันนี้ผมมาในฐานะประธานพรรคเดี๋ยวต้องเข้าประชุมสภาหน่อยนะ เราก็ต้องแบบเหน็บใบมาหน่อยนิดหนึ่งดูเข้าป่ะ
เข้าพี่
นะ ดูแบบ ได้ วันนี้คือต้องบอกว่าผมอะไปได้หมดเลย
อืม
ผมจะไปทำงานที่ช่องสาม เสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวอาจจะวันนี้ยังไม่ได้ออกเหงื่อเนาะ
ยังไม่ได้ออกเหงื่อครับ
แดดเดือดคือผมเป็นคนหิวแผงไงทุกวันจะต้องมีอะไรให้แบบกลับบ้านนอนปวดอะอดโอยอดโอย เดี๋ยววันนี้มีอะไรเที่ยวนะ แต่ว่าต้องจะพาไปเจาะก่อนว่าอาชีพดีเจเนี่ย หลายๆคนไม่เห็นค่ามาแล้วเนาะ Time Traveler เย้ ไทยอินดีสัตว์
Welcome to San Andreas, I'm C J from Grove Street, land of the heinous gangbangers and
ครับสวิตโ
เรามีสหายอยู่ในทุกพื้นที่จริง
ใช่เราชอบมากตรงที่เราเป็นสายพื้นที่พื้นที่ไร้ห่วงโหนนะ ไม่ว่าจะทำงานอาชีพอะไรผู้หญิงผู้ชายยูนิเซ็กซ์แต่เมื่อกี้คุณคุณพี่บอกว่าน้องชายชอบ แต่เขาไม่ได้ชอบ
I just stay talking my shit, but that girl be looking so fine.
สวัสดีครับพี่ ต้องไปครับผม
I wanna make her mine.
ต้องไปไหมพี่ เห็นไหม
Looking right into my eyes. You know she telling me.
วันนี้นี่พี่ตะวันเล่าให้ฟังนี่เป็นคนมีน้ำใจนะไอ้เคสเนี่ยน้องเกสวรินทร์เพราะว่าเขาเรียกว่าดูแลเพื่อนฝูง แล้วก็เอ่อเวลาเพื่อนฝูงทุกข์ยากพี่ตะวันเล่าให้ฟังนี่เขาช่วยเหลือพี่ตะวันเยอะนะ เยอะมากสหาย ไม่หรอกที่นี่ชิวๆต้องบอกว่าพี่ๆแต่ละคนทำงานมาเยอะเราอยู่ในเครือของ Tero Radio นะที่บิมทำงานเราคือคลื่นฮิตเก้าห้าห้าสมัยก่อนจะมีคำว่า Virgin แต่ว่ากระเด็นไปละนี้เนี่ยเป็นคนที่กอดดาราศิลปินทุกๆคนมาแล้วทั่วฟ้าเมืองไทยผู้ใดหำใหญ่สุด <laughs> ไม่ใช่บีมหรอกเอ่อเป็นอีกหนึ่งวันที่วันนี้คอนเซปต์บีมครับพี่เพนหนึ่งวันใบยันสรัญยู หนึ่งวันยันกับผมเคี้ยวท่อมแล้วดูว่าวันๆทำอะไรได้บ้าง นี่คอนเซปต์
อุ๊ยงั้นคืนนี้พี่จะได้นอนเหรอ
Gucci right up on my fit. Yeah. Rolex, I call this shit drip. I don't got time for that bitch.
Here we go. Ah, yeah.
ชาร์ตของเราได้กับ Hits Top ยี่สิบ นะฮะ ในทุกๆ สัปดาห์ ผ่าน hits เก้าห้าห้า ดอท คอม นั่นเองครับ และในตอนนี้นะฮะ หลายคนที่ลดความอ้วน อย่าลืมในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงความชื้นในเมืองไทยสูงทำให้เราเกิดการ sweaty หรือบางคนเป็นสายท่อมแล้วบอกว่าเคี้ยวแล้วเนี่ยเหงื่อออกเป็นเม็ดๆนะฮะ ฉะนั้นเรื่องของเออการ dehydration หรือว่าในเรื่องของการขาดน้ำตรงเนี้ยชาวไทยทุกคนควรจะอัดน้ำไปเยอะๆ ผมไม่ได้แบบจะขายน้ำแล้วก็บอกให้พวกมึงกินนะ แต่จะบอกว่าน้ำมันขาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยที่เกิดมาแล้วก็ขาดน้ำทำให้เราแก่ก่อนวัย ผิวแห้งต่อให้จะฉีดโบท็อกซ์จะเติมฟิลเลอร์ หรือจะโบ๊ะหน้ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับถ้าคุณขาดน้ำจากภายใน ตาแม่งก็โบอยู่ดี ผิวก็กร้านอยู่ดีเอาเงี้ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Virgin Hits เก้าห้าห้า สมัยก่อนนะ ใน Hits เก้าห้าห้า และผม Beamsaranyoo นะครับ กับคลื่นฮิตอันดับหนึ่งของคนทั้งประเทศ เพลงฮิตรออยู่เพียบนะฮะ เช่นเพลงนี้มีอยู่ ทุกๆ คนไม่ว่าทุกๆอาชีพนะบีมว่าแม่งเอ่อเวลาเราท่องจำอะยังไงความธรรมชาติก็ไม่มี แต่ว่าอันเนี้ยพอเราใช้ความเข้าใจชั่วโมงบินเราไปได้กับมัน แม่งก็เขาเรียกว่าอยู่ยาวได้ อยู่ผม Beamsaranyoo ครับ Hits Fit Club หรือตอนนี้เรียกกับผมได้ว่าบีมพลังใบ จัดไปวัยรุ่น แต่เนี้ยเราก็ทำมาให้ดูว่าเป็นเป็นช่วง on air แบบ off air เป็นยังไงเนาะถ้าสมมติดีเจคนนั้นคนนี้เนี่ยเขาไม่มีเวลาจริง ๆ หรือว่าคิวที่ดีลอะเป็นยังไง อย่างบีมเนี่ยดีลกับที่บริษัทเนี้ยคือบีมไม่ต้องเออมาจัดสดเนาะบีมก็เลยคิดคอนเทนต์แล้วก็มาอัดเสียงได้นะครับ แล้วก็เขาก็ทางด้านนี้ขายลูกค้าเขาก็จัดการไปอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าบางคนต้องมาทำสดเช่นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยดีเจทุกคนสดหมดนะ ต้องบอกทุกคนว่าต้องมาสดแต่ผมทำหลายหน้าที่ ผมเป็นผู้ประกาศ ผมทำหลายอย่างอ่ะ ดังนั้น เอ่อผมไม่มีสามารถมีเวลามาทำงานอย่างนี้ได้ทุกวันนะครับ แล้วก็เอ่อทำงานดีเจเนี่ยไม่ต่างกับทำงานออฟฟิศแต่ว่ามีอิสระมากกว่าก็คือเราก็ต้องนั่งอยู่กับที่ สี่ถึงหก ชั่วโมง แปด ชั่วโมงอะไรก็ตาม เราก็ต้องอยู่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าบีมเป็นคนที่hyper ไงอยู่กับที่ไม่ค่อยได้ ฉะนั้นอาชีพที่ จะนั่งในออฟฟิศนี่แม่งเป็นไปไม่ได้เลย ありがとうございます งานวิทยุก็เสร็จไปแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เหงื่อเลยอะพาไปเดินดูนี่ยังไม่เหงื่อจริงๆ เดี๋ยวพาไปเล่นกีฬาดีกว่า ตอนแรกผมว่าจะไปชกมวย แต่ อี พี นี้ชกมวยเบื่อแล้วอะเลยต้องบอกว่า ขอบคุณนะนี่ผมได้ทดลองทดลองใช้จริง ๆ นะ กับเจ้า Officer Automatic เนี่ย บีมได้ใช้กับ SwissForce คือใช้ทำงานไม่น้ำหนักที่หนักเกินไป เพราะวัสดุเขาอะแข็งแรงทนทานสายสแตนเลสนะ ต้องบอกว่าบีมสามารถใส่เดินไปไหนมาไหนกระแทกทำงานหรืออะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องมากลัวเป็นรอยเพราะราคาก็ make sense แล้วก็สามารถใส่ลุยได้จริงนะครับ ยังไงก็สามารถไปตำกันได้เลยกับ Time Traveler อยู่ใน Facebook Page นะ Time Traveler จัดไป นี่ผมมาที่ Bangkok Batting Center ก็เป็นที่ที่ผมอะไม่รู้ว่าแม่งมีกีฬาคือเบสบอลอะผมดูแต่สมัยไอ้พวกโดเรมอนน่ะโนบิตะไจแอนตีโฮมรันอะไรเงี้ย feel เมืองไทยไม่รู้จะไปเล่นที่ไหน เพราะว่ากีฬาพวกนี้มันไม่ได้มาให้ความรู้คนไทยไงเนาะบิมก็เลยนี่แหละ เจอที่นี่ แต่ว่าเขาเปิดให้ตีไหมเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าทำไมมันดูคือไม่ได้มาสองปีอะเนี่ยลูกก็จะมาเราก็เนี่ยดูคุณครูกับนักเรียนเขาก็เรียนนะแต่ว่าเราอะเราเล่นไม่เป็น เรามาที่เนี่ยเพื่อออกกำลังใช่ไหม
เขากำลังเฉย
มึงเดี๋ยวกูเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดู เนี่ยนี่คือไม้เนี่ยแล้วดูท่าเขามึงต้องระวังดิมึงไปอยู่นู้นดินี่ไปอยู่นี่อยู่นี่นี่พี่ยังไม่ได้เสียบเลยไม่ต้องกลัวเจ็บเออเนี่ยเนี่ยเราก็ฟับนะหรือถนัดซ้ายถนัดขวาฝั่งนี้ก็หวดได้หรือต้องยืดก่อนทำไมมันเป็นกีฬาเห็นอย่างนี้นะเหนื่อยชิบหายนะ
ๆ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยน อืม สวิตฟอร์
Officer Automatic นั่นเองครับกับ SwissForce นะซึ่งเห็นแล้วอยากตีเนี่ยแล้วเดี๋ยวลูกเราหยอดเหรียญลูกก็จะมาเร็วในทิศทางเราก็หาวิธีใหม่นะอุ้ยยังไม่หมดเลยไม่น่าซื้อสักห้าร้อยเลยมันเหนื่อยนะ
ใช้แรงเยอะ
ไอ้นาฬิกานี่ไม่ใช้ได้จัดพลังใบมาแล้วเมื่อกี้ฝีมือยังไม่ดีเดี๋ยวกูเติมก่อนถ้ากูเติมนะกูว่ากูตีโดนเดี๋ยวให้อีกอันหนึ่งแล้วค่อยเติมอย่างอื่นฮ่ามาเหน็บเลยสัตว์คราวนี้ให้มันรู้จักไม้อาจจะต้องดูความยาวความสั้นไม่เหมือนกันแล้วแต่ขนาดนะ
Welcome to San Andreas, I'm C J from Grove Street, land of the heinous gangbangers in cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. Four deep in the green rag with gold feet, last with the flag on the strap, that's O G. Stay in shape, hit the gym, lift the weights, get super cutter, big and buff, nice and straight. You got stats, respect, weapon skill, stamina, muscle, fashion, sex.
ไอตอนว่าวเนี่ยเหนื่อยที่สุด เลยทุกคน โอเคโอ้ยดีใจนะที่หมดอ่ะต้องบอกว่ามันไม่ง่ายเลยกีฬาเบสบอลเนี่ยนอกจากตีเสร็จเขาต้องวิ่ง
เข้าตำแหน่งเข้าตำแหน่ง
ยากคือเป็นกีฬาที่เหนื่อยแหละแต่เป็นแบบสายอังกฤษชอบสายญี่ปุ่นชอบนะคนอย่างพวกเรามันชอบสายสายเครื่องยนต์อ่ะเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เนี่ยหนึ่งวันกับพลังใบยังไม่จบนะแต่กูขอจบละ อี พี เนี้ยต้องบอกนะนาฬิกาเนี่ย ขอบคุณมากกับทางเอ่อ SwissForce นะครับ เพราะว่าเอ่อรุ่น Officer Automatic เนี่ย บีมใส่แล้วขนาดตีเบสบอลเนี่ย ยังไม่รู้สึกกระแทกแขนแล้วก็ขอบเขือบไม่คม คือใส่ smooth เนียนน้ำหนักโอเคนะฮะ แล้วก็ราคาจับต้องได้ สามารถไปตามกันได้ครับกับ Time Traveler นะฮะ ขอบคุณทางเพจด้วยและขอบคุณลูกค้านะ ส่งมาทุกสีได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวอนาคตไปเปลี่ยนสายยางก็ได้อีกสำหรับลุคนี้สแตนเลสนะ ขอบคุณมาก ๆ พร้อมนะกล้อง กล้องทนปะ ฮะ <laughs> ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ SwissForce ก็เดี๋ยวดูในเอ่อ YouTube อี พี ต่อ ๆ ไปดูซิว่ามันจะมีรุ่นอะไรบ้างจาก Time Traveler นะ ต้องขอบคุณมากนะฮะ แล้วถ้าอนาคตเอ่อมีนาฬิกาติดบ้านก็สามารถรีวิวได้นะครับ หรือนาฬิกาถือนาฬิกาข้อมือนาฬิกา นาฬิกาข้อเท้านักโทษที่อะไรก็ได้ เดี๋ยวกูรีวิวให้ <laughs> จัดมาเหอะ แต่กูไม่อยากโดนนะ